หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศกันไปในวิดีโอตอนก่อนนะครับ วิดีโอตอนนี้ก็จะมาเรียนเรื่องดุลการชำระเงินของประเทศ หรือว่า Balance of Payment นะครับ โดยดุลการชำระเงินของประเทศเนี่ยนะครับ ก็เสมือนเป็นงบการเงินของประเทศครับ ธนาคารกลางเป็นคนจัดทำนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเงินต่างประเทศเนี่ยไหลเข้าไหลออกเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะเกินดุลก็ได้นะครับ คือมีเงินไหลเข้าประเทศมากกว่าไหลออก หรืออาจจะขาดดุลก็ได้นะครับ ก็คือมีเงินไหลออกมากกว่าไหลเข้านะครับ ซึ่งในดุลการชำระเงินของประเทศเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย สาม บัญชีนะครับ ก็คือบัญชีเดินสะพัด Current Account บัญชีทุน Capital Account และบัญชีทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับ International Reserve Account นะครับ เริ่มที่บัญชีเดินสะพัดนะครับ บัญชีเดินสะพัดก็คือบัญชีที่บันทึกรายการที่เกี่ยวข้องกับสินค้าบริการและเงินโอน นะครับ รวมถึงรายได้นะครับ พวกนี้ทำให้มีเงินเข้าประเทศหรือทำให้เงินออกนอกประเทศก็ได้นะครับ โดยถ้าเกิดว่าเราบันทึกสินค้าบริการเนี่ยค่าเข้า ในประเทศนะครับ ก็เป็นบวกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไหลออกไปนะครับ ก็เป็นลบนะครับ ซึ่งดุลบริการก็จะเหมือนกันนะครับ ดุลบริการก็คือการถ้าเกิดว่าได้เงินมาจากต่างชาติก็เป็นบวกนะครับ คนบ้านเราจ่ายเงินซื้อบริการออกไปนะฮะ ซื้อบริการต่างประเทศก็เป็นลบนะครับ ตัวรายได้และเงินโอนนะครับ กรณีที่เราทำงานได้เราทำงานต่างประเทศนะฮะ เงินก็ไหลเข้าบ้านเรานะครับ บันทึกรายได้จากต่างประเทศนะฮะ แต่กรณีที่เป็นรายจ่ายออกไปให้ต่างประเทศนะครับ ก็เป็นลบนะครับ ส่วนตัวเงินโอนนะครับ ก็คือ ยกตัวอย่างเช่นต่างประเทศมาบริจาคช่วยเหลือเราเรื่องน้ำท่วมอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเงินบริจาคนะ ก็ทำให้ตัวนี้เป็นบวกนะ แต่กรณีเราไปช่วยเหลือต่างประเทศตรงนี้ก็เป็นลบนะครับ ซึ่งรวมกันหมดหนี้นะครับ หมดหนี้นี่คืออะไร ก็คือดุลการค้าดุลบริการรายได้ และก็เงินโอนนะฮะ รวมกันทั้งหมดที่พูดมานะครับ ก็คือดุลบัญชีเดินสะพัดหรือ Current Account นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเงินต่างประเทศไหลเข้าก็เป็นบวกนะฮะ ไหลออกก็เป็นลบนะครับ ถัดมาเป็นบัญชีทุนครับ บัญชีทุนก็มีการลงทุนทั้งแบบทางตรงและก็ทางอ้อมนะครับ ซึ่งการลงทุนทางตรงเนี่ยก็คือเข้ามาตั้งธุรกิจเลยครับ ตั้งบริษัทก่อสร้างโรงงานซื้ออุปกรณ์ในบ้านเราเลยฮะ เงินต่างประเทศก็ไหลเข้ามาบ้านเรานะครับ กับกรณีเงินไหลออกก็ได้ก็คือเราไปตั้งโรงงานในต่างประเทศนะครับ แบบนี้เงินก็ไหลออก ส่วนการลงทุนทางอ้อมนะครับ ก็คือการเข้ามาซื้อหลักทรัพย์นะฮะ ซื้อหุ้นบ้านเรานะฮะ ซื้อพันธบัตรบ้านเราหรือมาฝากเงินบ้านเรานะครับ ถ้าต่างประเทศนะครับเข้ามาซื้อสินทรัพย์การเงินบ้านเราเงินก็ไหลเข้านะครับ ส่วนกรณีเราไปซื้อของต่างประเทศนะฮะ เงินก็ไหลออก การกู้ยืมของรัฐบาลครับ ถ้ารัฐบาลกู้ยืมต่างประเทศก็จะมาลงอยู่ในตัวบัญชีทุนนะครับ สุดท้ายก็คือตัวบัญชีทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับ ตัวเนี้ยเอาไว้ชดเชยการขาดดุลหรือว่าการเกินดุลของบัญชีเดินสะพัดและบัญชีทุนนะครับ ก็คือเป็นตัวเอามา adjust นะฮะ คือบวกกัน สาม บัญชีเนี่ยรวมกันต้องเป็นศูนย์นะครับ เอาแต่ละบัญชีมารวมกันจะเป็นศูนย์นะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าบัญชีเดินสะพัดเราขาดดุลอยู่หมื่นล้านดอลลาร์นะฮะ สมมุติว่าลบนะฮะ เอาคิดเป็นสกุลดอลลาร์นะฮะ บัญชีเดินสะพัดเนี่ย ติดลบอยู่ หมื่น นะฮะ ในขณะที่การลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยทำให้เรามีบัญชีทุนเนี่ยนะครับเกินดุลนะฮะเป็นบวกอยู่ แปดพัน ล้านดอลลาร์ นะครับ ถ้า สอง ตัวลบกันนะฮะก็คือลบสิบบวกแปดมันจะ ติดลบอยู่ สอง ใช่ไหมครับ มันคือติดลบอยู่ สองพัน นะครับ ส่วนที่เหลือ สองพัน เนี่ยมันจะต้องเอาจากตัวบัญชีทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยเข้ามา adjust นะฮะก็คือลดทุนสำรองระหว่างประเทศเข้ามานะครับเพื่อทำให้ สาม บัญชีรวมกันเป็นศูนย์นะครับ Current Account ลบสิบนะฮะแต่ว่า Capital Account บวกแปดนะครับตัว Reserve นะฮะก็บวกสองเพื่อ adjust แล้วออกมาเป็นศูนย์นะฮะสามบัญชีรวมกันเป็นศูนย์เสมอนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของ Balance of Payment แบบสั้นๆนะครับวิดีโอตอนนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ